ที่นี่ชั้น 3 ป้ายเขาบอกว่าอะไรนะเพื่อนๆใช่มินิฮาร์เบอร์แลนด์นะแต่พ่อไม่เคยเล่นอ่ะพ่ออยากเข้าไปเล่นจังเลยพอจะมีใครแนะนำเข้าไปเล่นได้บ้างน่ะ
สวัสดีครับที่นี่มีมินิฮาร์เบอร์แลนด์ครับ
คุณพนักงานชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยได้ไหม
ชื่อพี่ปลื้มครับ
เป็นคนดูแลฮาร์เบอร์แลนด์ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พาผมเข้าไปเล่นสไลเดอร์ข้างในหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับตามปื้มมาเลย
ว้าวเราต้องเข้าทางไหนครับ เข้าไปทางนี้ใช่ไหมครับโอ้โห เปิดประตูเข้าไปข้างในใช่ไหมครับ ไหนมีเครื่องเล่นอะไรแนะนำบ้างครับ โอ้ยนี่เครื่องเล่นไม้ โอ้โหคุณพนักงานแนะนำวิธีเล่นหน่อยครับ
เป็นอย่างนี้ครับ
เล่นยังไงครับ
เอารถมา
เราต้องมีรถมาหนึ่งคันใช่ไหมครับอันนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ยกไม่ได้ใช่ไหมครับต้องเป็นรถแม่เหล็กเหรอครับอ๋อ ตามหามาเร็ว ได้ไหมครับอันนั้นได้ไหมครับ มีแม่เหล็กให้ติดไหมครับ
เนี่ย
นี่อ๋อติดแล้วก็หมุนเครนขึ้นใช่ไหมเครนเขาหมุนยังไงครับอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างเงี้ย
แล้วก็หมุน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 ขึ้นอุ้ยหลุดแล้ว
อุ้ย มันเกาะมันได้
พอเรายกขึ้นแล้วเราก็ปล่อยรถลงสไลเดอร์ลงไปใช่ไหมครับ
ช้า
หมุนได้ไหมครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วจะหลุดไหมครับจะหลุดไหมครับ
ขาดนะครับ
อย่าให้หลุดนะครับอย่าให้หลุดนะครับ
แต่รถพังครับ
โอเคปล่อยรถลงสไลเดอร์ลงมาเลย อุ้ย <laughs> ปล่อยเลย ตรงด้านซ้ายนี่ครับอยากไปดูตรงด้านซ้ายนี่ครับคุณพนักงานพี่ปื้ม ว้าว มีของเล่นเยอะเลย
น่ากลัวที่สุดก็คืออันนี้ครับ
ฮะ ซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่อะไรถึงน่ากลัว เขาคือ
ฉลาม
monster ใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่ฝั่งนี้นี่เป็นซูเปอร์ฮีโร่
อ้าว แต่น้องยังซานต้าโค้ด
ช่วงนี้เป็นเทศกาลปีใหม่ and Merry Christmas
ใช่
โอ้อยากเล่นสไลเดอร์ตรงนู้นนะครับพาไปเล่นหน่อยครับ
นี่ครับ
ว้าว คุณพี่ปื้มมาเล่นสไลเดอร์พร้อมกับผมเลยครับมาเลยครับ
ช้อนอยู่ในนี้นะมีช้อนอยู่ในนี้
เอา ช้อนอะไรครับ
ช้อน
เพื่อนๆลืมเอาช้อนกินข้าวกลับบ้านไปหรือเปล่า
ไม่ใช่
1 2 3ไปครับ โอ้โห ห้องนี้เขาเป็นห้องทำอาหาร โอ้เดี๋ยวนี้ห้องนี้เป็นห้องทำอาหารแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็มีห้องแต่งตัวด้วย ใครอยากเสริมสวยมาเสริมสวยได้เลย โอ้ยเครื่องเล่นนี้ไม่เคยเล่นนะครับ
หมุนครับ
คุณพนักงานแนะนำหน่อยครับวิธีเล่นเล่นยังไงครับ
หมุนอย่างนี้ครับ
อ๋อเราจะเป็นเสียงโน้ตต่างๆใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วตรงนี้เราจะเคาะเป็นเสียงได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ นี่ครับ
อ๋อเขาจะสั่นเองเลยอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเห็นตรงนี้ไหมครับมันยื่นออกมาแล้วมันโดนครับ
อ๋อ โอ้ประสานเสียงเลยอะ ผมอยากรู้ครับตรงนั้นเขามีบันไดอยู่อะอยากลงไปอะ
ได้
ด้านล่างมีอะไรหรือเปล่าครับ
มีครับสไลเดอร์ครับ
มีสไลเดอร์อยู่ด้านล่างด้วยเหรอโอ้พาผมไปหน่อย
ใช่ครับ มาเลยครับตามมา
พาน้องเป็ดเป็นสไลเดอร์ด้วยได้ไหมครับ ได้ไหม <laughs> ไม่ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอเค ไหนครับแนะนำทางลงไปหน่อยครับ
นี่ครับ
เราใส่ชุดนี้ลงไปสไลเดอร์ได้ไหมครับ ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม นี่ไหนทางลงอยู่ตรงไหนครับ โอ้ทางลงไปทางนี้ใช่ไหม
สไลเดอร์ตรงนี้ก็
อ๋อตรงนี้ก็เป็นจุดสไลเดอร์ได้ใช่ไหมครับ นี่นะครับเราจะเข้าสู่ดินแดนอาณาจักรสไลเดอร์แล้วใช่ไหมครับ
หนึ่งงู สองยีราฟ
อะไรคือหนึ่งงูครับ
นี่ครับรูปงู
อ๋อเลขหนึ่งเป็นงูเลขสองเป็นยีราฟ
เลขสามเป็นเสือ
เลขสามเป็นเสือ
เลขสี่เป็นกระต่าย เลขห้าเป็นเสือ
เฮ้ยจากัว
จากัวใช่ หกอะไร
เลขหก
หกคืออะไร
หมีไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
และคูณ
ไอ้คูณเหรอใช่
ถึงแล้วสไลเดอร์ ไปด้านซ้ายก่อนได้ไหมครับ ด้านซ้ายนี้ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ball zone เหรอครับ
บอสโซนครับ
โอ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย เราสามารถยิงได้เหรอครับ ยิงให้เข้ารูใช่ไหมครับ
เล็งดีๆครับ
โอ้โห ใครยิงได้ใครยิงเข้ารูเราจะไม่ใช่ครับสีฟ้าครับใครยิงเข้ารูเราจะให้น้ำหมีเนยด้วยนะครับ
ได้ครับ
ที่นี่เขามีน้ำหมีเนยด้วยนะครับ
ครับ
ใช่ครับ ขอสักหนึ่งรูครับ แม่นพอไหมครับ
ครับ
โอ้โห ไม่ใกล้เคียงเลย
ไม่นะครับ
ไม่แม่นเลยครับไม่แม่นเลยครับ
แต่มันยกได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวดูครับ
ยิงเลยครับ ขอให้เข้านะครับโอ้ย ไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยไปครับนี่โอ้มินิฮาร์เบอร์แลนด์มีสไลเดอร์ด้วย ไหนครับ มีเครื่องเล่นตัวไหนแนะนำไหมครับ
ครับดอกสไลด์
โอ้โห drop slide เล่นได้2คนพร้อมกันเลยใช่ไหม ไปกันเลย ไป ไปครับพี่ปุ้มไปเลย
จะถ่ายคลิปลง YouTube ใช่ไหม
ไปครับ พร้อมแล้วไปกันเลย1 2 3ไป <laughs> เร็วนะ เห็นอย่างนี้เร็วนะ
ไปเสือ เสือ
นี่เขาเรียกว่าสไลเดอร์เสือใช่ไหมพี่ปื้มจะเล่นให้ดูนะ
อันนี้คือสไลเดอร์เสือ
ไปเลยไปพร้อมๆกันเลยว้าว
คือสไลเดอร์เสือ
ไปเลยไปพร้อมๆกันเลยว้าว
โอ้
<laughs> โอ้ลงไปอย่างเร็วเลยอ่ะ
นี่เป็นท่อ
อันนี้มีท่อสีเขียวๆเขาเรียกว่าอะไรครับพี่ปื้มครับ
เป็นสีเขียวนะ
อันนี้มี
ท่อสีเขียวคืองู
ท่อสีเขียวๆเขาเรียกว่างูใช่ไหมครับ
ใช่
เพิ่มกล้องตรงไหมครับไหนกล้องพี่ปื้มครับคอยบันทึกภาพให้เพื่อนๆดูนะ1 2 3ไป สไลเดอร์งู เย้ สไลเดอร์งู
รอด้วย
ลงไปแล้ว คุณพนักงานคุณไม่ขึ้นทางนั้นนะ <laughs> คุณทำผิดกฎนะคุณพนักงาน คุณพนักงานคุณทำผิดกฎ <laughs> นี่คือวิธีการเล่นที่ผิดนะครับถ้าเราเดินย้อนเราจะสไลเดอร์ลงกลับไปทางเดิมนะ <laughs> โอ้พนักงานพี่ปื้มเขามาแล้วครับ ไปตรงไหนมาครับ ไปด้านล่างมาแล้วครับตรงนี้ลงไปมีสไลเดอร์ไหมครับ แล้วมีอะไรครับพาไปหน่อยเขาได้ไหมครับ
มีบ้านกำแพง
มีบ้านอะไรนะ
บ้านกำแพง
บ้านกำแพงเขาเรียกว่าบ้านกำแพงเหรอ ไหนครับบ้านกำแพง
นี่ครับ
อ๋อกำแพงสีเราต้องข้ามลาวาก่อนด้วยเหรอ
เราไปข้ามลาวาไหม ไม่
นี่กำแพงติดอะไปไม่ได้ เราต้องไปทางไหนครับ ทางนี้ใช่ไหมครับ โอ้โห โอ้ต้องผ่านเขาวงกตไปก่อนนะครับ นี่เข้าไปเลย แล้วเราต่อยังไงอะ อ๋อเราต่อกับตรงนี้อุ้ยใครเอาปลาลงมาเนี่ยเราจะต่อกำแพงแล้วเราก็ จะถล่มกำแพงไปด้วยกันเลยนะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปได้สีฟ้าข้ามลาวา
เอาเราไม่ต่อกำแพงแล้วเหรอ
ข้ามลาวา
โอเคครับได้ครับ
ลาวา เราต้อง
ไหนครับข้ามลาวาตรงไหนครับ อ๋อ อ๋อแค่นี้เอง เราจะผ่านได้เราต้องมีแผ่นมาลองลาวาก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ลงไปครับลงบ่อย อ๋อเราก็ไปรออยู่ตรงนู้นใช่ไหมโอเคได้ครับ
ก็เอา
เดี๋ยวจะส่งไปให้ครับ โอ้ อ้าวส่งให้1ชิ้นเอากี่ชิ้นครับ
3
2ชิ้นพอแล้วมั้ง
โอเคครับ
เราจะไป
ให้เอา 1ชิ้นพอครับ
อุ้ย จริงๆชิ้นเดียวแล้วเราปีนด้านข้างออกได้นะ
ไม่เอาไปนะ
นี่เราไปด้านข้างแบบเพื่อนๆดีกว่า เราจะไม่เหยียบเราจะไปด้านข้าง
ไม่ใช่ปีน
ถึงไหมล่ะโอ้โหถึงด้วย
นี่คือกำแพงกับหลังอ่ะ
ไปแล้ว
กำแพงกับหลัง
1 2 3อึ๊บโอ้ผ่านแล้ว
เฮ้ยชื่อมันไปไหน
<laughs> ตามหากันไม่เจอซะละ ตามหากันไม่เจอซะแล้ว
อย่าพูดเสียว
ไปครับเราจะผ่านเข้าไปทางนู้นเดี๋ยว โอ้โหเล่นไล่จับกันก็สนุกนะครับเพื่อนๆเพื่อนอาคินกับเพื่อนปื้มฟังสัญญาณนะจับเสาไว้นะใครลงสไลเดอร์เสือก่อนคนนั้นชนะนะเดี๋ยว โอ้จะไปอย่างเดียวเลยอ่ะ จับนะ รอฟังสัญญาณนะ1 2อุ้ยหลอก ฟังดีๆบอกให้ฟังดีๆ1 2โอ้ยยัง อ่ะ1 2 3ไป ใครจะถึงก่อน ไม่ดันกันนะไม่ดันกันนะ พี่ปื้มมาแล้วพี่ปื้มลงแล้ว พี่ปื้มลงสไลเดอร์เสือแล้วว้าวอาคินมาอันดับที่2โอ้โหอาคินแบบโดนหลอกไปหลายทีนะ <laughs> พักเหนื่อยไปก่อนพักเหนื่อยก่อน
เอาไป ถ้าไปถึงสไลเดอร์งูก่อนคนละ
เอางูนะเอางูนะพี่ปื้มฝั่งซ้ายอาคินฝั่งขวาเดี๋ยว เอานับเท่าไหร่ดี
1 2 3
ยัง โอ
เอา 4ดีกว่า
้ นับ1 ถึง 5นะเอาไม่3นะไม่3นะถ้าออก3แพ้เลยนะ1 2 3 4ยังไม่5เลยอ่ะ จับไว้นะเอา5ไปดิ5แล้วไปดูเขาใครจะถึงใครจะถึงงูก่อนใครจะถึงงูก่อนโอ้ยเบียดกันเบียดกัน เบียดกัน เบียดกันโอ้โหใครครับใครครับโอ้โหพี่ปื้มอาคินมาแล้ว
ที่หนึ่งแล้ว
ชนะตรงไหนครับชนะกันเบียดกันแค่ตรงนี้เองใช่ไหมอ๋อ ก้นใครมาได้ไกลที่สุดนะฟัง1 2 3มาเลย หยุดโอ้ พี่ปื้มไกลกว่าแสดงว่ากางเกงพี่ปื้มลื่นกว่าปะ อ๋อเปลี่ยนเลนไหมสลับเลนไหม
สลับเลน
สลับเลนสลับเลนครับ1 2 3มาเลย โอ้โหพี่ปื้มไกลกว่าพี่ปื้มงอตัวมาเลยอ่ะ สนุกมากเลยอ่ะมินิฮาร์เบอร์แลนด์พี่ปื้มพาเล่นสนุกมากๆเจอเพื่อนข้างในก็สนุก เล่นด้วยกันสนุกมากไปไหนครับเหนื่อยแล้วเราก็ไปเล่นด้านบนใช่ไหมครับ โอเค นี่เล่นสไลเดอร์เล็กๆก็ได้นะครับถ้าเราเหนื่อยกันแล้ว หรือว่าเราจะมาทำอาหารกันก็ได้นะ หรือว่าตรงนู้นก็ได้ตรงนู้นจุดทำอาหารมีคนกินเยอะเลยคนเล่นเยอะเลย
ต่อไปเลยมารอก่อน
ทำอาหารตรงนี้เราเหนื่อยเราก็มาทำอาหารกันตรงนี้มันเหมือนเดิมเลยที่นี่เขามีทุเรียนด้วยนะ นี่ไง
จะสนใจ
มีเนื้อทุเรียนอยู่ด้านในด้วยอ่ะ
อุ้ยอร่อย ไม่ชอบจะซื้อร้านไอติมไหม
แกะ หลายติมทานไปแล้วครับก่อนลงไปด้านล่าง แล้วก็มีสถานีดับเพลิง แล้วก็จะมีสถานีตำรวจอุ้ยฮังไปโดนอะไรไปโดนอะไรเข้าตรงนี้เหรอ อ๋อ สถานีตำรวจกดได้ไหมอ่ะ สถานีตำรวจกดได้ไหม
ได้
มีเสียงเหมือนกันไหม ไม่มีเหรออ๋อ อุ้ย อุ้ยอันนี้รถไฟน่าเล่นน่ะ เนี่ยรถไฟอันเนี้ย
เฮ้ยรถไฟอยู่ด้านหลังแล้ว
อุ้ยเครื่องบินเครื่องบินไม่ใช่ ผิดประเภท นี่ต้องอันนี้พี่ปื้มนี่เอารถดำคันนี้เอารถดำคันนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหม
ดำได้ด้วย
ใช่ใช่ ปล่อยไหลลงมาเลย แร่ทอง ลงรางได้ไหมอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลงรางได้ไหมครับ ได้อยู่ ตกซะก่อน <laughs> เราห้ามลงตรงนี้ครับเอากลวยขวางไปเลย เฮ้ยใช่ใช่ใช่เราเหนื่อยแล้วว่ะ เราอยากกินขนมอ่ะ เราอยากกินน้ำอ่ะตู้นั้นมีน้ำด้วย ไปดูกัน เนี่ย พ่อเห็น น้ำหมีเนย เราอยากลองกินน้ำหมี่เนย
ได้แล้ว
อ้าวได้แล้วใช่หมี่เนยไหม
ครับ
ตามหามาตั้งนาน
ดันดันดันเข้าไปข้างในดันเข้าไปข้างใน ใช่หมี่เนยไหม
ใช่
ใช่น้ำหมี่เนยจริงๆด้วย
โปรดนอนหลับ
วันนี้น้องโปรดนอนหลับเลยไม่ได้ไปเล่นด้วยเลยอ่ะ
น้ำมา
พี่ปื้มขอแนะนำมินิฮาร์เบอร์แลนด์สนุกมากเล่นกับเพื่อนๆสนุกมาก พี่ปื้มลองชิมดูครับ อร่อยใช่ไหมโอเคนะครับขอบคุณพี่ปื้มมากเลยครับในการพาเที่ยวมินิฮาร์เบอร์แลนด์วันนี้ที่บัลโคนี่ คอร์ทยาร์ด ศรีราชา ได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วยเล่นด้วยกันสนุกเนาะ โอเคจำชื่อเพื่อนได้ไหมครับ อาคินใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับ